ถือว่าเป็นข่าวดีที่แฟนๆแห่ยินดีกันเพียบนะคะ หลังจากที่หม่อมถนัดแดก ยูทูบเบอร์สายกินชื่อดังหรือชื่อจริงคือเศรษฐ์สหัสวัตรจูงมือเจ้าสาวคนสวยเข้าประตูวิวาห์ไปแล้วในวันที่ เจ็ด กรกฎาคม ซึ่งดีเจภูมิได้โพสต์ภาพลงทางอินสตาแกรมส่วนตัวเป็นภาพของหม่อมถนัดแดก และแฟนสาวอยู่ในชุดแต่งงานพร้อมกับแคปชั่นบอกว่า ขอแสดงความยินดีกับพี่ชายและน้องสาวด้วยนะครับ